สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กับฝาโซนิกนะครับผม นี่ สามสองยี่แปดนะครับผมยอดฮิตครับสเต็ปนี้น้ำไม่ค่อยรั่วไม่ค่อยดันครับ เพราะว่าอุดให้หมด <laughs> นะครับผม ตัวนี้ก็จะทำการ เจาะประเก็นให้นะครับผมนี่ ฝาสวยๆเนียนๆนะครับ ทนทนด้วยนะครับสเต็ปดันโลใช้งานนานปีนะครับผมส่งมาทำได้ครับผมมาใช้บริการได้นะครับผม ฝากใครมาทำก็ได้นะครับผมอ่าผมทำให้หมดนะครับผม อันนี้ก็จะเจาะรูน้ำนะครับ นี่ ต้องมีน้ำวนเพราะเขาทำน้ำในนะครับถ้าทำน้ำแยกไม่ต้องใส่น้ำวนนะครับผม ตอนนี้ทำน้ำในนะครับผม ก็ดอกที่จะเจาะก็ ประมาณนะครับ สองมิลได้นะ ไม่เกินสองมิลน่ะผมมองดูแล้ว เกินนี้น่ากลัวจะรั่วนะครับผม เพราะว่าที่เสื้อลูกค้าเป็นแบบไหนไม่รู้ลูกค้าฝามาทำนะครับผม ยังไม่เห็นเสื้อลูกค้าเลยนะครับ ถ้าเสื้อเป็นน้ำแยกก็เอามาอุดใหม่ได้นะครับผม <laughs> อุดแล้วก็ปาดใหม่ได้นะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับ แก้ได้หมดไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกอย่างแก้ไขได้นะครับ ทุกอย่างแก้ได้หมดอะนะครับ มีอย่างเดียวที่แก้ไม่ได้คือไม่ยอมแก้นะครับ นี่ ฝานะครับ บาหลอดเหนียวทน หายห่วงนะครับ การันตีเลย นะครับ จากผู้ใช้งานจริง นะครับ ทำเองใช้เองนะครับผม ไม่ใช่ทำฝาให้ลูกค้าแล้วเอาฝาค่ายอื่นมาใช้นะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้นะ ต้องทำเองใช้เองทดลองก่อน เทสก่อนนะครับดีผ่าน ถึงจัดให้ลูกค้านะครับผมอ่า นี่ก็ทำการเจาะรูนะครับ เดี๋ยวไปเอาเสื้อลูกค้ามาดูก่อนครับ ลืมไปว่าลูกค้า ลูกค้าควานเสื้อนะครับผมนี่นี่นี่เสื้อลูกค้านะครับรูแบบนี้นะครับ เราจะเจาะแค่ นี่ครับ ตรงนี้ไม่เจาะครับเพราะว่ามีรูเว้าเดี๋ยว วันหนึ่งประเก็นรั่วประเก็นซึมน้ำจะเข้าเครื่องได้นะครับ นี่เราเอาแค่ตรงนี้พอนะครับ แค่รูประเก็นนะครับ รูที่หนึ่งผ่านไป นะครับผม ไวเหมือนโกหก อันนี้รูที่สองครับจะเว้นระยะห่างหน่อยนะครับ เพราะว่ารูสองมิลนั้นไม่ต้องห่วงน้ำขึ้นแรงอยู่แล้วนะครับ สังเกตดิเวลาน้ำรั่วน้ำดันรูเท่าเข็มนะ วิ่งแป๊บเดียวยังหมดหม้อน้ำความร้อนขึ้นได้เลยเดือดปุดๆเลยนะครับ นี่ผมเจาะต้องสองมิล